รายการกฤษณะทัวร์ยกล้อ และมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 7 ร่วมกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และเครือข่ายพันธมิตร Friendly Design จัดกิจกรรมเสวนาอารยสถาปัตย์ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีผู้แทนองค์กรจากภาครัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมืองพัทยา และผู้นำองค์กรธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรม จังหวัดชลบุรีและระยอง เข้าร่วมการเสวนา เพื่อประกาศความพร้อมในการรวมพลังขับเคลื่อนประเทศไทย มุ่งสู่เป้าหมาย เมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
สวนนงนุชเนี่ยสร้างมากว่า 50 ปีแล้ว เราสร้างโดยสมัยนั้นเนี่ยไม่มีคำว่าอารยสถาปัตย์เลย ผมเนี่ยหลังๆเนี่ยคุณกฤษณะก็ได้เข้ามาพูดถึงปัญหาต่างๆ เราก็ได้เริ่มแก้ไขเท่าที่เราสามารถทำได้ แต่สิ่งใหม่ๆ เราทำเพื่ออารยสถาปัตย์โดยตรงแล้ว ผมสร้างโรงแรมหรือสร้างอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อรู้ว่าทำแล้วผู้สูงอายุจะมาพักกับผม และผมคิดว่าพวกลูกๆเนี่ยก็คงจะต้องพาพ่อแม่เที่ยวมากขึ้นผมว่าเราต้องมุ่งไปในทางอารยสถาปัตย์เพื่อคนพิการและผู้สูงอายุ
ก็ขอเรียนว่าคนผู้สูงอายุนะคะ ประเทศไทยเราก็มีประมาณ 12 ล้านคนนะคะ คนพิการเรามี 2.1 ล้านคนต้องขอขอบคุณท่านมากนะคะ ที่ได้เล็งเห็นนะคะ มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากจริงๆนะคะ ในส่วนของภาคเอกชนนะคะ ในส่วนของภาครัฐเองนะคะ ก็จะนำนะคะในเรื่องของนโยบายนี้ไปปรับใช้กับทางภาครัฐด้วยนะคะสำหรับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ เราก็สนับสนุนกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ให้ความสำคัญนะคะกับการขับเคลื่อนในเรื่องของการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็เราคำนึงถึงความเท่าเทียมนะคะ เรื่อง equal นะคะ ซึ่งตัวหนึ่งใน equal ก็คือตัว A นะคะ accessibility ค่ะ ในเรื่องของการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นคนพิการนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุ คนทุกวัยเด็ก หรือว่าวัยอย่างเรานะคะ ก็สามารถท่องเที่ยวได้นะคะ
ทีนี้สำหรับเมืองพัทยาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีนโยบายที่สำคัญเรียกว่านโยบาย Better พัทยา ภายใต้นโยบายดังกล่าวเนี่ยเราถือธงเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นหัวใจ เมืองพัทยาเนี่ยต้องเป็นเมืองต้นทุนของโลกสวนนงนุชก็เป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่สร้างต้นทุนที่สำคัญให้กับประเทศไทยให้กับโลก ทุกเพศทุกวัยที่มาที่เมืองพัทยาเนี่ยต้องมีโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรที่เมืองมีอยู่ ไม่ให้ร่างกายหรือไม่ให้อายุหรือไม่ให้เพศไม่ให้วัยเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงบริการสาธารณะของเมือง
ถ้าวันนี้นะครับถ้าวันนี้ห้องประชุมผมนึกให้นึกภาพง่ายๆ ห้องประชุมนี้ไม่มีอารยสถาปัตย์หรือไม่มี Universal Design เนี่ยนะครับเราจะเสียลูกค้าไปครึ่งหนึ่ง เราจะเสียลูกค้าผู้สูงอายุ เราจะเสียลูกค้าคนพิการที่อยากจะมาจับจ่าย อยากจะมาพักที่โรงแรมของเรา ผมมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับที่พูดถึงว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวคนพิการเนี่ยก็คือไปประมาณ1ต่อ2หรือ1ต่อ3ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปหรือนักท่องเที่ยว backpack เนี่ยไปคนเดียว กินคนเดียว ถ้าเป็นผู้สูงอายุนับง่ายๆครับ1คันรถตู้นี่คือมูลค่าเพิ่มจากการที่ทำให้ Universal Design นะครับเกิดการเข้าถึงสำหรับคนทุกกลุ่มหรือคนทั้งมวล
มันก็ต้องมาบอกว่าแล้วสุดท้ายผลตอบแทนทางธุรกิจนี่มันเป็นยังไง ถ้าเราบอกว่าเค้กก้อนนี้มันใหญ่ ใครทำได้ มีจำนวนห้องพักเยอะ อย่างผมเนี่ยผมมีรีสอร์ทก็จริงๆอาจจะไม่ใช่คนที่ใช้วีลแชร์ที่เป็นคนพิการนะครับ แต่ของผมเนี่ย 30-40% เนี่ยจะเป็นปู่ย่าตายายมากับลูกหลาน เพราะฉะนั้นก็แบบเดียวกัน คือสุดท้ายเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้ เพราะว่าเขาจะพาพ่อแม่จะพาปู่ย่าตายายมาเที่ยวเนี่ย แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้เขาก็ไม่มา
ตอนนี้หลาย ๆ ประเทศเจริญแล้วเริ่มมองพัทยาเป็นหนึ่ง destination ซึ่งควรมาพักผ่อนหรือมาใช้วัยเกษียณที่นี่ แล้วก็ภาพรวมของเมืองไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร แล้วก็บริเวณทางลาดต่าง ๆ ที่ในตัวเมืองขนส่งสาธารณะเนี่ยผมว่ามันก็ยังดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะให้แบบ global หรือว่า completely เนี่ยเอาเต็มที่ตอนนี้ผมมั่นใจว่าเกิน 50 แล้วล่ะ ผมว่าค่อนข้างจะยังต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนมากขึ้น
ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้แทนจากภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในพื้นที่เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี และพื้นที่เชื่อมโยงทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาสละเวลามาร่วมกันขับเคลื่อนเมืองพัทยา และพื้นที่เชื่อมโยง ให้เป็นต้นแบบของเมืองท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ เมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ เมืองท่องเที่ยวที่พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัย สะดวกทันสมัยปลอดภัย และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกต่อไปครับ